มีอะไรแก้วมีอะไร ไหนดูสิ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง
ว้าว
ค่ะมีอะไรบ้างแก้ว
ไหนดูซิมีอะไรบ้างโอ้
โอ
ขนมอันนี้ขนมอะไรนี่
้ ขนมอะไรลูก
โอ้ขนมเยอะแยะเลย
อ๋อเธอได้ขนมเธอกินแกะ
อือฮึ
บอกเลขถือบอบอกเลขถือใช่ไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวได้
ว้าวแซ่บไหมแก้วไหนเดี๋ยวแกะแกะกินแล้วนี่
บอกคำชื่อเด้อเลย
ไม่มีไหนกิน
หืม
อ๋อ กินอยู่มากินเลย กินเลยอ่ะนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลง
ว้า
อืม
ว ขนม
นั่งลง อ่า โอ้เอาขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ FC ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสิ
อ่า อ่าขอบคุณค่ะค่ะ คนนี้
ดีใจไหม
โอ้โห
อ่า
ขอบคุณครับ
เอาอันนี้คนโตคนโต
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
เอาแม่ขอบคุณแล้วก็มาแม่
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ามาแม่เอาอันนั้นแม่อัน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันอันไหนอันแกะ
แม่แกแล้วแม่
ขนม
นี่บอกจ้า
ขอบคุณครับ
พี่อ๋อมาแย่งขนมเด็กเลยพี่อ๋อ
มองหน้าเลยแก้วมองหน้าลุงเลย
นี่ดูอ๋ออันนี้นี่
อ่า เอาแก้ว
ยาเอาขนมมาให้เด็กๆนะ โอ้โห ขนมเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนี่
เยอะแยะ
โอ้โห
ไม่รู้ขนมอะไร
ขนมอะไรนะป้าเอ็มนี่นะ
นางฟ้าของเด็กๆเลยนะคะ อันนี้เหรอ
อันนี้ขนมอะไรนะ
รังผึ้งหรือเปล่า
ขนมถังแตก
เออทั้งแตกทั้งแตก
โอ้ขนมถังแตก
ทั้งแต่
ไม่ใช่รังผึ้งทั้งแตก
อืม
ถังแตก
ถังแตก
อืม
ใช่ไหม
ขนมถังแตก
น้องแก้วชอบ
อู้ลูกเกด
เนี่ย
เอออร่อยดีไหมลุงกินอะไรดิ
กินเลย
เป็นนางฟ้าของเด็กๆเลย
เดี๋ยวเอาน้ำให้ลุงสักสองอันนี้อร่อยดีเว้ย
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้เนี่ยให้ลุงให้ลุงแล้วให้ลุงแล้ว
มาหาเด็กๆนี่ไม่ไม่เคยไปมือเปล่านะคะ
ให้ลุงเลยเออเยอะแยะ
มีขนมขนมไป
เออ
เรากินไม่
ฝากตลอด
เนาะ
หมดหรอกน้องแก้ว
อ่าไม่
เดี๋ยวพรุ่ง
อื
มองหน้า
นี้ก็มาใหม่
ม
ไม่ช่วยเอ่อซื้อก็
พรุ่งนี้ก็มาใหม่
ว้
อืม
ซื้อขนมไปฝาก
าว
จ้า
เด็กเนาะเออหรือไม่ก็ทุนการศึกษาให้เด็ก
จ้า จ้า
อ่า โอเคสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาร้อยสี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเอ็มขออ่านแป๊บนึงคุณอนุสรณ์ส่งหัวใจมาให้สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณบรรเจิดนะวาน้อยนะคะ
เอากินเลยขนมถังแตก
ยังไม่ชิมขนมถังแตกนะคะนี้
ส่ง ไลค์มาให้นะคะกดไลค์มาให้ขอบคุณนะคะ
ขนมถังแตก
เอาไปที่ลุงแล้ว
อ่าคุณแองเจลกดให้แล้วค่ะอุ้ยมา
ขนมถังแตก
อ่ะเป๊ปซี่เดี๋ยวเอาเป๊ปซี่ไหมเป๊ปซี่
ขนมถังแตก
คุณอ้วนพาแซบ
อะ
เอาเป๊ปซี่ไหมเป๊ปซี่
อ่า คุณอ้วนพาแซบมาแล้ว
เฮ้ยนั่งโทรศัพท์
ไม่
นะคะ
โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
กินเหรอ อุ้ย
โอ้ยเป๋าตังค์
อุ้ย
คุณ
โอ้
อ่า
นะคะ
เอา
โทรศัพท์
L J
เป๋าตังเป๋าตัง
น้อง
C G
ไม่มีเงินสักบาท
มีเงินไหมเนี่ยแก้ว
ย่าใจดีมากค่ะ
ไม่มี
หวยออกอะไร
ไม่มี
สาธุนะคะ
งวดหน้าหวยออกอะไร
ทุกคนทั้งร้อยหกสิบท่านนะคะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้งวดหน้ายังไม่บอก
โอ้โห
อ่าคุณมรกอคนสวยมาแล้วนะคะ
แล้วทำแบบสั้นอย่าทำแบบสั้น
แก้ว
คุณมรกอคนสวย
อาจารย์
ใช่ไหมหวย
ส่งหัวใจมาให้ขอบคุณ
แก้วบ่เนี่ย
หวยยังไม่ออกยังไม่รู้ต้อง
นะคะ
อาจารย์
คุณ
งวดหน้า
แก้วบ่
มรกอ
ใช่
นี่สำนักเนี่ยนี่จะตั้งสำนักแล้วเนี่ย
อ๋อใช่
เดี๋ยวอ่าให้ย่า
อาจารย์แก้ว
เออ
สำนัก
ขอถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะคะ
หมอน้อยหมอน้อย
เพราะว่า
บอกอาจารย์แก้ว
ตอนนี้เหลือโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ
บอกบอก บอกหวยบอกอาจารย์แก้ว
อ่าให้เด็กๆทานให้
อืม
สิบสี่
อร่อยอ่า